Yeah, next year I'm really trying to go to different territories, different countries, different cities. Next year I really want to go to, uh, yeah, there are a lot of places that I haven't spent enough time in Asia that I re- really want to uh, uh, stay and understand and, you know, appreciate the culture. Just to vibe in with the with, with the locals, you know, to, to experience what is it like to live as um, as a local local citizen. Yeah, I really want to go to India because I love India, and I really want to go to Indonesia, Viet Vietnam. Yeah, I really want to go to uh, different cities. Want to go to Taipei, you know, just to hang around, just to have a good time. The Philippines, I would really want to go there too. Want to go into more different territories. For example, I really want to go to uh, Budapest. I live there. I want to go back to Sicily, Finland, Sweden, a lot of different places where I can just share my new album with a uh, new audience. If I do though, I would really want to just travel around.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดก็จะมาพูดในเรื่องที่ อืม ถ้าใครทนดราม่าไม่ได้ก็เลื่อนผ่านไปก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดจะพูดในเรื่องของขอความเป็นส่วนตัวให้กับ Jackson wang นะคะ เวลาที่เขามาประเทศไทยนะ แล้วทำไมแอดถึงต้องมาขอร้องอะไรแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องของแอด ใช่ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของแอด แต่สิ่งที่แอดอยากจะบอกนะคะ วันนี้ก็จะมา explain นะคะ สิ่งที่ Jackson wang เนี่ยได้พูดไว้ในไลฟ์สดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยกระจ่างและเข้าใจ Jackson wang มากขึ้นนะ แน่นอนค่ะในช่วงที่มีอีเวนต์เนี่ยคุณจะไปรอที่ห้าง รอตรงไหนที่จะเจอเขาเนี่ยรอได้ นั่นคือการทำงานของเขา การที่มีแฟนคลับมาชื่นชมเนี่ยตัวศิลปินเองก็ชื่นใจ แต่ว่าในช่วงเวลานอกเหนือจากนั้นในช่วงเวลาจากงานจบแล้ว เขาจะไปหาอะไรทาน เขาจะไปเที่ยวเล่นที่อื่น อันนั้นคือเวลาส่วนตัวของเขานะคะทุกคน อยากให้ทุกคนแยกแยะและเข้าใจได้ว่าอันไหนคือเวลางาน อันไหนคือเวลาส่วนตัว ในช่วงเวลาส่วนตัวนะคะ ทุกคนก็ไม่ควรที่จะเข้าไปรบกวนชีวิตส่วนตัวของเขาเลยนะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งนะคะ เราจะเห็นว่า Jackson wang เนี่ยนอกจากจะไปกับทีมงานแล้วเขายังไปกับคนรู้จักไปกับ connection ไปกับคนที่ดูแลเขาไปกับญาติเขาไปกับเพื่อนพี่น้องคนสนิทของเขานะคะ มันเป็นช่วงที่เป็น enjoy time ของเขานะคะ ก็คือจบงานแล้วเขาก็อยากจะไปผ่อนคลาย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไปที่ไหนก็จะเจอแฟนคลับไปรอเขาอยู่ทุกที่ตลอดเวลาตัวอย่างอย่างเช่นที่สยามนะคะ ทุกคนแอดไม่แน่ใจนะคะว่าทุกคนรู้ได้ยังไงนะว่า Jackson wang เนี่ยจะไปที่นั่น ก็เห็นบางส่วนเนี่ยไปตั้งแถวรอเลย ตั้งกล้องรอเลย ซึ่งนี่คือเวลาส่วนตัวของเขาแล้วนะ แน่นอนค่ะ Jackson wang ไม่ได้ว่าอะไร แต่สังเกตไหมคะว่าตอนที่ขึ้นไปชั้นสองอะ Jackson wang ใช้ภาษากายบอกทุกคนว่ากลับบ้านไปนอนเถอะกลับบ้านไปนอนเถอะนะทุกคน แล้วตอนออกจากร้านนะคะ Jackson wang เนี่ยก็ได้มีการ service แฟน อาจจะมีคนบอกว่าก็เขาก็ service แฟนนี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่เขาไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่มันวุ่นวายไงทุกคน แต่ลองย้อนนึกกลับไปในวันที่ Jackson wang ไปเดินตลาดนัดเมื่อครั้งที่แล้วอะทุกคนจำได้ไหมคะว่า เขาเดินไปแล้วก็จะมีคนเจอแล้วก็พยายามถ่ายคลิปนะคะแล้วเดินใกล้มากใกล้ Jackson Wang จนแบบแทบจะสิงอยู่แล้วก็เป็นดราม่าอยู่พักหนึ่งเลยนะอะไรแบบนั้นเนี่ยภาพที่ออกมามันดูไม่โอเคเลยนะทุกคนแล้วนอกจากนั้นนะ Jackson Wang เนี่ยก็จะไปทานหม้อไฟแต่ว่าด้วยความที่ฝนมันตกหนักไงทุกคนแล้ว Jackson Wang เนี่ยถึงขั้นขอร้องเลยนะว่าขอร้องกลับบ้านเถอะอย่ารอเขาเลยแล้วฝนมันตกหนักมากจนสุดท้ายนะคะ Jackson Wang เนี่ยไม่ได้ทานหม้อไฟตัดสินใจที่จะกลับเลยเพราะว่าถ้าเขาไม่กลับแฟนคลับก็จะโชว์ skill หนังเหนียวรอเขาอยู่ตรงนั้นแม้ว่าฝนจะตกมากแค่ไหนก็ตามการที่เขาไม่ได้เดินเที่ยวอย่างสะดวกสบายอย่างที่เขาต้องการการที่เขาไม่ได้ทานอาหารอร่อยที่เขาอยากจะทานนั่นคือการรบกวนชีวิตเขาแล้วนะคะทุกคนเหมือนครั้งที่แล้วที่สุดท้ายแล้วไปจบที่ร้านพี่เอนะแล้วด้วยความที่ฝนมันตกหนักทุกคน Jackson Wang ก็เลยให้แฟนคลับนะคะเข้าไปในร้านพี่เอแล้วก็เลี้ยงข้าวเขาด้วยอันนี้คือรบกวนขั้นสุดนะถึงแม้มันจะเป็นความใจดีของศิลปินแต่มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะซึ่ง Jackson Wang นะคะเขาก็แสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาไม่สบายใจที่ทุกคนจะต้องไปตากแดดตากลมตากฝนเพื่อเขานะถึงขั้นออกมาโพสต์ว่าช่วยดูแลตัวเองก่อนช่วยนึกถึงตัวเองก่อนเพราะว่ามันเป็นอะไรมามันไม่คุ้มนะคะกับการที่ไปเฝ้าเขาแบบนั้นนะแล้วหลังจากวันนั้นเราไม่ได้เห็น Jackson Wang อีกเลยแล้วการมาในครั้งนี้นะคะนอกจากที่เราจะเห็น Jackson Wang เนี่ยมาที่ร้านนี้แล้วเราก็ไม่เห็น Jackson Wang ไปที่ไหนเลยถูกไหมคะเราก็จะเห็นตาม ไอ จี ของคนอื่นแบบแวบๆบ้างซึ่งแอดก็อยากจะฝากนะคะถึงคุณรู้ว่าเขาจะไปที่ไหนก็อย่าไปเลยอย่าไปรบกวนการใช้ชีวิตส่วนตัวที่ไม่ใช่เวลางานของเขาเลยนะก็ในไลฟ์สดรอบที่ผ่านมานะคะ Jackson Wang เนี่ยก็ได้มาพูดคุยกับแฟนๆนะถึงเรื่องอาการป่วยของเขาถึงเรื่องการเตรียมงาน Magic Man สอง แล้วก็อัปเดตนะคะว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะอัปเดตชีวิตเขามากขึ้นนะคะในทุกวันนะเกี่ยวกับ personal life นะคะก็คือชีวิตส่วนตัวเขามากขึ้นนั่นเองแล้วก็มีการตอบคำถามหน้าไลฟ์นะคะที่ทุกคนพิมพ์ไปนะ Jackson Wang ก็ได้ตอบแทบจะทุกคอมเมนต์เลยมั้งที่ที่พิมพ์ไปนะถ้าเขาอ่านทันนะคะแล้วนอกจากนี้นะทุกคน Jackson Wang เนี่ยได้พูดในเริ่มต้นไลฟ์เลยว่าเขาเนี่ยอยากจะไปในดินแดนที่เขาไม่เคยไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโปรโมทอัลบั้มใหม่นะคะรวมถึง World Tour ด้วยนะแล้วนอกจากนี้นะคะทุกคน Jackson Wang เนี่ยยังได้พูดอีกว่าอยากจะไปสัมผัสวิถีชีวิตผู้คนอยากสัมผัสการใช้ชีวิตแบบพลเมืองทั่วไปนะคะอยากที่จะชื่นชมวัฒนธรรมในทุกที่ที่เขาไปประมาณนี้นะคะเห็นอะไรอย่างหนึ่งไหมคะนี่คือสิ่งที่ทำไมอาจถึงอยากจะพูดว่าไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนในช่วงเวลาส่วนตัวขอให้เขาได้ใช้ชีวิตส่วนตัวและพักผ่อนอย่างเต็มที่โดยที่ไม่มีใครพยายามเข้าไปรบกวนชีวิตส่วนตัวของเขานะคะถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะคะว่า Jackson Wang เนี่ยชอบประมาณไหน ก็ให้นึกถึงยูทูบเบอร์สามคนนี้ที่แอดพอจะนึกออกนะคือหนึ่งก็คือมิ้นท์ไอโลบอลโลนนะคะเฉียงเฉียงนะแล้วก็น้องพลอยการเที่ยวลักษณะเนี้ยคือสิ่งที่ Jackson Wang เนี่ยใฝ่ฝันทุกคนทำไมแอดถึงเข้าใจเพราะว่าแอดก็เป็นคนที่เที่ยวแบบนี้เหมือนกันแต่ Jackson Wang คงจะไม่ได้แบบ backpack อะไรขนาดนั้นด้วยความที่เขาเป็นคนจีนนะคะเวลาที่เขาไปไหนเขาจะไปเป็นกลุ่มใหญ่ไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะแค่คนรอบๆตัวของ Jackson Wang เนี่ยก็เกือบเกือบสิบคนแล้วนะที่จะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะหรืออย่างน้อยคนเลยก็จะมีดาริวซิโมนาไอแซคแล้วก็บอดี้การ์ดของเขาด้วยนะแต่ถึงยังไงถ้าเป็นไปได้เขาก็ยังอยากที่จะลงถนนด้วยตัวเองอยู่ดีนะอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะเขาอยากจะไปแบบชิม local food อยากจะไปเดินดูวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมได้ใช้ชีวิตกับคนในท้องถิ่นซึมซับวิถีชีวิตของผู้คนนะคะนี่คือสิ่งที่ Jackson Wang ชื่นชอบนะแล้วชื่อแต่ละประเทศที่เขาพูดมาว่าเขา อยากไปจริงๆเนี่ยมันจะมีความเป็น culture ที่ค่อนข้างที่จะ
I really want to go to India. I really want to go to Indonesia,
unique สูงมากๆนะคะทุกคนแล้ว
Viet, Vietnam, Philippines. I would really want to go there too.
นอกจากนี้นะคะการที่ได้ทำอะไรแบบนี้ทุกคนสำหรับคนเป็นศิลปินน่ะทุกๆคนน่ะมีแหล่งแรงบันดาลใจที่แตกต่างกันและแอดเชื่อว่าการที่เขาต้องการที่จะไปสัมผัสวิถีชีวิตการได้สัมผัสผู้คนน่ะมันเป็นอะไรที่จะทำให้เขาน่ะเกิดแรงบันดาลใจได้มากขึ้นนะมันจะมีคำพูดของนักเดินทางอยู่ประโยคนึงค่ะที่ว่าจุดหมายอะมันไม่ได้สำคัญเท่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างทางนะคะสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้แรงบันดาลใจเพราะหลายๆครั้งที่เราได้ไปตามเมืองต่างๆนะคะมันจะมีประวัติศาสตร์มีเรื่องเล่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจทุกคนแล้วบางครั้งเนี่ยการที่เรามีโอกาสได้สัมผัสและพูดคุยกับคนแปลกหน้าเราอาจจะได้รู้ถึงประวัติที่น่าทึ่งหรือได้รู้ได้เห็นได้สัมผัสนะคะมุมมองแนวคิดทัศนคติของคนแต่ละประเทศหรือว่าประสบการณ์ที่นักเดินทางเนี่ยได้เอามาแลกเปลี่ยนกันนะเราอาจจะได้รับรู้เรื่องราวบางอย่างที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ด้วยนะคะรวมถึงร่องรอยของวัฒนธรรมอารยธรรมมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เป็นศิลปินได้หมดเลยคือถ้าสำหรับแอดอะแอดรู้สึกว่าเนี่ยคือพอยสำคัญมากๆนะแล้วถ้าเขาไปในที่ที่เขาไม่สามารถที่จะสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้อย่างสะดวกสบายและเต็มที่อะทุกคนมันก็เหมือนการไปในครั้งนั้นนะมันค่อนข้างที่จะเสียเที่ยวนะด้วยเวลาของ Jackson Wang อะค่ะทุกคนเขาทำงานตลอดเวลาเขาจะไม่มีเวลาที่จะไปเที่ยวส่วนตัวสักเท่าไหร่ทุกๆวันของเขาคือการทำงานจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะไปเที่ยวได้ก็คือการที่เขาได้ไปทำงานต่างประเทศก็คือไปทำงานด้วยแล้วก็ถือโอกาสที่จะท่องเที่ยวไปด้วยนะคะเราจะสังเกตเห็นเลยว่าเวลาที่ Jackson Wang นะคะไปต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาจะออกไปเที่ยวข้างนอกอย่างเช่นตอนไปสิงคโปร์หรือแม้กระทั่งไปมาเลเซียใช่ไหมคะเขาก็ได้ไปเที่ยวตลาดกลางคืนอย่างที่เราเห็นเลยค่ะทุกคน Jackson Wang ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วแม้กระทั่งมาไทยเขาก็ยังมาเดินตลาดนัดนั่นคือสิ่งที่เขาอยากทำทุกคนแล้วแม้กระทั่งตอนที่เมื่อครั้งที่แล้วที่ Jackson Wang มาเนี่ยตอนที่ไปตักขยะจำได้ไหมทุกคนน้องเจดก็ได้มาให้สัมภาษณ์นะคะว่า Jackson Wang เนี่ยเขาก็อยากที่จะไป ลอง hang out แบบลองไปเที่ยวผับไทย อยากลองไปร้านอาหารไทยที่มันแบบเป็นสไตล์ไทยๆอะทุกคน แต่ว่าเหล่าบรรดาดาราเขาก็รู้ดีใช่ไหมคะ เขาก็พยายามจะดึง Jackson Wang เนี่ยสุดฤทธิ์เลยว่าไปไม่ได้หรอก
แจ็คเอ่อให้พาไปเที่ยวครับ เราก็ดึงดึงเสื้อเขาไว้แล้ว อย่าไปเลย เดี๋ยวเอ่อคนเขาจะเดินกันลำบาก ตอนนั้นมันเป็นแบบ after party แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ก็มีดื่มกันบ้าง แล้วเขาก็จะแบบ เอ้ย I อยากไปแบบ real Thai party อะไรอย่างเงี้ย เออผมก็แบบ พี่แจ็ค ไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเขามาก็ให้เขาเป็นคนตัดสินใจแหละ เพราะว่าโหมันมันก็ยากมากนะพี่หนึ่งขนาดเขาไปสยามยังเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะเขาไปแบบ สถานที่บันเทิงอะไรเงี้ย คงแบบโอ้โหมันก็ต้องมีความแบบ private ให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยเขาอาจจะแคร์น้อยกว่าที่เราแคร์เขาอีก คือเขาจะแบบเอ้ย I อยากไปอยากไปอยากไปอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาแบบชิลแต่ว่าเราจะแบบโหไม่ได้เลย อยากรู้ว่าแบบคนไทยเขาแบบเที่ยวกันแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เราพวกเราก็ดึงคอเขาไว้ก่อน
แล้วในช่วงที่อยู่อเมริกานะคะ เราจะเห็นเลยว่ามีคนเนี่ยเจอ Jackson Wang เดินอยู่ข้างทางเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก ไม่ว่าจะตอนที่อยู่ แอล เอ อยู่นิวยอร์กทุกคนเห็นหมดเลย ทุกคนก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปนะคะ หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเสร็จก็จะไปที่ร้านอาหารเข้าไปแบบปกติเลยทุกคนไม่ได้มีการแบบสั่งกั้นหรือการจอง วี ไอ พี ใดๆนะ เขาอยากไปก็คือไปเลยนะคะ แล้วอย่างที่อเมริกาใต้ใช่ไหมทุกคนก็อาโลกอะค่ะ หลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วอาโลกก็ได้จัดเตรียมมื้อดึกให้กับ Jackson Wang กับทีมงานก็จะเป็นอาหารที่ชาวบราซิลเขาทานกัน จะเป็นอาหารท้องถิ่นด้วย แล้วก็เป็นอาหารที่เขาเรียกอะไรเป็นที่นิยมนะคะ ก็จะเห็นเลยความตื่นเต้นของไอ้เต้าเนี่ยเวลาได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆ เวลาที่ได้ลองกินอะไรที่มันอร่อยๆทุกคน เขามีความสุขมาก นี่คือช่วงเวลาส่วนตัวของเขาจริงๆนะ ทุกๆที่ที่เขาไปเราจะเห็นเลยว่าเขาพยายามที่จะไปทานร้านอาหารท้องถิ่นเราจะเห็นเลยว่า Jackson Wang เนี่ยไปลองทานทุกที่ นี่คือสิ่งที่ Jackson Wang อยากทำอะทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการจริงๆ อยากให้เขาได้แบบมีความสุขและ enjoy กับทุกอย่างที่เขาทำจริง ขอร้อง เว้นพื้นที่ส่วนตัวให้เขาไปเจอเขาเฉพาะวันที่เขาทำงาน เวลาที่เราจะมีโอกาสได้เจอกัน แค่นั้นเพียงพอแล้วทุกคน แล้วก็เขาไม่ว่าอะไรนะ ถ้าเราจะบังเอิญแบบอุ๊ยเดินเจอ Jackson Wang แล้วแบบทักทายการขอถ่ายรูป Jackson Wang ไม่เคยว่า เขาไม่มีทางที่จะว่าเลย เขาชอบด้วยซ้ำที่มีคนแบบรู้จักจำเขาได้แล้วเข้าไปทักทายเขา อย่างที่เขาเคยพูดเลยทุกคน เขาไม่ได้ต้องการให้ใครมาทีตเขาแบบเป็นซูเปอร์สตาร์เขาอยากเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบเออเดินถนนได้ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นๆได้ทุกคน แล้ว Jackson Wang นะคะ เขามักจะโพสต์อยู่เสมอว่าขอบคุณที่ให้เขาได้ใช้ชีวิตคำคำนี้มันมีความหมายสำหรับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดหวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าครั้งหน้าถ้า Jackson Wang มาไทยขอร้อง นอกจากช่วงเวลางานแล้วจะไม่มีใครไปตามติดเขาแบบนั้นในช่วงเวลาส่วนตัวโอเคไหมคะทุกคน อย่าไปรอเขาเลย เพราะว่าเขาก็เป็นห่วงแฟนคลับที่จะต้องกลับบ้านดึกดื่น บางทีอ่ะเขาอยากที่จะทานอาหาร อยากที่จะดื่ม อยากที่จะ hang out จนแบบ คือเขาจะกลับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ทุกคน แล้วทุกคนจะมายืนรอเขาแบบนี้ เขาก็ไม่สบายใจ เขาไม่โอเคนะ แอดเข้าใจนะคะว่ามันคือความรัก แต่ว่าในความรักของเรามันก็ต้องมีขอบเขตกันนะคะทุกคน แล้วเราก็ต้องรู้ตัวด้วยว่าเราทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไรนะคะ ในการไปรบกวนเวลาส่วนตัวของเขาเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยทุกคน นอกจากความฟินส่วนตัวเท่านั้นเอง แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ศิลปินเนี่ยสามารถอยู่ยืนยาวในวงการได้ก็คือความรักจากแฟนคลับนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ Jackson wang เนี่ยมักจะย้ำกับเราอยู่เสมอก็คืออยากให้โฟกัสที่ผลงานของเขา เพราะว่าการที่โฟกัสที่รูปร่างหน้าตาหรือชื่อเสียงเงินทองเนี่ยค่ะ มันไม่ยั่งยืนนะ วันหนึ่งมันก็จะหายไป แต่การที่เราโฟกัสที่ผลงานของเขาจะทำให้เขาเนี่ยอยู่ในวงการและสร้างผลงานอยู่ไปได้นานๆนะคะ นั่นคือสิ่งที่ Jackson wang เนี่ยปรารถนาและพูดกับเราอยู่เสมอๆนะ เอาละค่ะที่พูดมาทั้งหมดก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในความเป็น Jackson wang จริงๆอะทุกคน แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้พื้นที่ส่วนตัวไม่รบกวนเขานอกเวลางานนะ วันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ